ปิดท้ายเย็นๆนะครับ รถไฟไทย RB135 เสา 26 ต้นเสร็จไปแล้ว 10 ต้น เหลืออีก 16 ต้น หลังปีใหม่เราก็มาลุยกันฝั่งเบอร์ 1 ถึงเบอร์ 16 เบอร์ 7 แล้วเราจะพาไป ข้ามยอดเขาไปโน่นไป 13134 นะครับ หน้างานเปิดใหม่ครับ เดี๋ยวเราต้องไปเช็คงานกัน ขึ้นเขาไป ขึ้นดอยไปครับ ก็เลยช่วงเย็นๆนะครับ เก็บบรรยากาศ RB135 บ้านข่อย เมืองหนาวลำปาง ปิดท้ายคลิปนะครับ เย็นนี้ไปเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ เราจะต้องข้ามไปทำงานที่เห็นไกลๆโน้นแหละ รถกำลังลงมาครับ สองงานครับ 35 สองงาน